คือเรามีความต้องการในการพัฒนาโรงงาน เราอยากจะทำโรงงานซีอิ๊วให้มันเป็นโรงงานที่เท่ให้ได้ แน่นอนว่าจะต้องลงทุน จุดเด่นของโรงงานตอนนี้ของเราเป็นซีอิ๊วพรีเมียมรายเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่เป็น Natural Virgin Soy Sauce หมักธรรมชาติในโอ่งมังกรแบบโบราณจริงๆ ตอนนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วในประเทศไทย ตะวันทิพย์เราไม่ได้อยากเป็นโรงงานซีอิ๊วที่ใหญ่ที่สุด แต่เราอยากจะเป็นโรงงานซีอิ๊วที่ดีที่สุด ผมบีมจากบริษัทตะวันทิพย์ Food Products ครับ โรงงานซีอิ๊วตะวันทิพย์ก่อตั้งมา สี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ โดยคุณพ่อหลังจากที่คุณพ่อจบม.เกษตรบางเขนนะครับ สาขา food science ยุคแรก ๆ ของประเทศไทยเลย เนื่องจากว่าคุณพ่อทำการศึกษาจากซีอิ๊วโบราณของจีน โอ่งมังกรเป็นหนึ่งในวัสดุที่มีความปลอดภัย แล้วก็ดีที่สุดในการที่หมักเชื้อซีอิ๊ว ตอนนี้ผมเป็น gen ที่สองนะครับในการสืบทอดต่อสำหรับโรงงานซีอิ๊วในยุคนี้ ปัจจุบันเรามีการพัฒนาแล้วก็ขยายกำลังผลิตเยอะพอสมควรนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่หลังบ้านนะครับ เราทำซีอิ๊วส่งไปให้เจ้าใหญ่ๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้ของเราก็มีการที่จะพัฒนามี Product แล้วก็ Branding ของเราเอง เพื่อที่เราจะได้ส่งความตั้งใจของเราในการที่จะทำซีอิ๊วที่คุณภาพดีที่สุดไปถึงมือผู้บริโภคให้ได้ อันนี้เป็นความตั้งใจของเราจริงๆ นอกจากกำลังการผลิตแล้วเนี่ยเราก็ยังอยากที่จะพัฒนาในส่วนของ Green Industry ที่เราจะได้ใช้พลังงานสะอาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในโรงงานตอนนี้เป็นพลังงานสะอาดเรียบร้อยแล้ว ในกระบวนการหมักถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่อาจจะมีอากาศหนาวของเราใช้แสงแดดในเมืองไทยให้เป็นประโยชน์ทำให้เราได้คุณภาพซีอิ๊วที่ดีมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย เป็นที่มาของสิ่งที่เราเรียกว่า Solar Soy Sauce แล้วก็เป็นที่มาของแบรนด์ของเราที่ชื่อว่าตะวันทิพย์ครับตะวันทิพย์เราเลือกใช้ถั่วเหลืองธรรมชาติแท้เต็มเมล็ด non จี เอ็ม โอ นะครับนอกจากวัตถุดิบที่มีความสำคัญแล้วเรายังต้องการการันตีคุณภาพ เราเลยมีการส่งรางวัล Superior Taste Award ตอนนี้เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่ได้รางวัล Superior Taste Award ใน category ของซีอิ๊วหมักธรรมชาติแบบนี้ครับ เพราะเราเป็น SME เราอาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหรือมีกำลังทรัพย์ต่างๆ ที่จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ครั้งแรกที่รู้จักบสยคือเกิดจากธนาคาร SME Bank นะครับ แนะนำให้เรารู้จักว่าเฮ้ยจริงๆ เราสามารถใช้บสยในการค้ำได้นะ ก็เปิดโลกมากๆเลย เพราะว่าเรามีบสยเข้ามาช่วยในการที่สามารถลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้ หลักทรัพย์ของเราเลยไม่ได้ไปติดอยู่กับธนาคารครับทำให้เราสามารถพัฒนาโรงงานได้อย่างก้าวกระโดด ปัจจุบันโรงงานซีอิ๊วตะวันทิพย์เป็นหนึ่งในโรงงานที่มีมาตรฐานคุณภาพได้สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ คิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีวิกฤต ถ้ามันไม่มีความยากลำบาก ไม่มีอุปสรรค แน่นอนว่ามันไม่มีการพัฒนา แน่นอนว่าเราไม่มีฮีโร่แน่ๆนะครับ เวลาที่เจออุปสรรค เวลาที่เจอปัญหา เราก็ให้กำลังใจตัวเองครับ <laughs> ว่าการที่เราจะเจออุปสรรคแล้ว เราจะต้องพัฒนาในขั้นต่อไป เราต้องก้าวเดินต่อไปให้ได้ครับ